สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ช่างแกะ แกะเทปกาวครับนี่ยังไม่ได้แกะนะ แต่ข้างหลังแกะแล้วครับ ช่างเพิ่งทำสีเสร็จครับผม แต่ยังไม่ได้เคลือบเงาครับ แต่เคลือบเงาแล้วมันจะแวบๆเลย นี่ นี่ช่างกำลังแกะอยู่เลย แจมแจมแจมมาแกะหน่อยแจม โอ้ สวยสวยสวย สวยสวยสวย เนี่ยเราแกะดูนิดนึง นี่ครับ ช่างสีมือหนึ่งของอูครับ เพราะว่ามีคนเดียว นอกนั้นก็มีลูกน้องแจม ไอ้ลูกน้องแจมอะไปไหนไม่รู้ ใส่กระจกเลยไหมพี่แสบ
นะครับ
กระจกไอ้สีน้ำเงินน่ะ
ยังไม่ได้ตั้งศูนย์เลย
ฮะ
เปลี่ยน ลูกหมากอยู่ ต้องไปตั้งศูนย์กัน
เอายังไม่ไปเหรอ
ยัง
เอา
ยังไม่ได้ขันรถล้อเลย
เหรอ พี่เกณฑ์บอกว่าเขาไปแล้วมาแล้ว
อืม
คันนี้มีฝากระโปรงเลยฮะ ช่างแจมกำลังโป๊ะอยู่ โอ้ยมีโลโก้ด้วย นี่ครับโลโก้ เอาไอ้สีโลสีกับ ทั้ง เอาไอ้สีเดียวกับไอ้ สติกเกอร์สติกเกอร์อู่
เหรอ
เค เอส เค เอส เดี๋ยวให้แจมโป๊ก่อนนะ สิทธิ์เอกครับสิทธิ์เอก แจม สิทธิ์เอกช่างเสิร์ช ว้าว โอ้สองรอบครับโอ้สีชมพูแล้วก็ สีเหลืองครับ โอ้ฝนมาแล้ว ฝนฝนฝน อู้ช่างแจมครับไม่ธรรมดามีน้ำท่อมด้วย เดี๋ยวไปแกะต่อ ไอ้สองคันนี้สีอะไรพี่แจ๊บ
นะครับ
เนี่ยสองคันนี้
แดงกับสีแดง
แดง
แดงทั้งคู่
แดงดำ แดงดำต่าง เฮ้ยเอ้า กระดาษนี่หว่านึกว่าสี
แดงทั้งคู่แดงทั้งคู่ ตกแบบนี้ตกแบบพายุเข้าเลย
ใช่เหมือนพายุเข้า
ก็แม่นข้าวเปลือกลอยตามน้ำหรือเปล่าเซิร์ฟ
โอ้มันงอกยาวแล้ว
เวลา
ยาวแล้ว พ้นแล้วเหรอ
คนแล้ว
สมเลยวะวันนี้เอาเลยวะ
เออ
มีแต่สิไปติ้งออกวะ
อืม
พอมันพ้นแล้วพอมันต้องการน้ำทีเนี้ยฝนไม่มีสักหยด
อืมกลัวแต่อย่างนั้นแหละ
ไอ้คลองนั่นก็ พากันเปิดจน เดี๋ยวไม่มีน้ำสูบใส่นาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำนาหุ่นใส่ เทวดา
อ๋อข้างในนี่เขียวอะไรเนี่ย เขียวแก้วเหรอ เขียวมุก มีหลายเขียว อ่ะนี่ฮะช่วงล่างยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยว ก็ จะจัดต่อ ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เพิ่งโป๊ะอ่ะ ไม่แข็งเลย ไหนยังช่างเอ็น ไปแล้วเหรอ ไปยัง ยังไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาชมประมาณนี้ ตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ